พรไพลินนะครับ พรไพลิน พรไพลิน
500 500
มานี่ครับ ช่าง
37 70 37 ได้อยู่
37
37 เนาะ เอา 37 เนาะ
3570 ครับ
เฮียน้อง กอย
รุนแรง
โหดปัญหา ป้อมเอ้ย อ่ะ สั้นตัวละ อย่าหยุดยั้ง ย่างไปย่างมา มาพ้อเฮียน้อง กอย ซ้ำ
เบิดก่อนแล้ว
อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ
อาวแดงนะครับ อาวแดง
ขอทีมงานอาวแดงจบ โชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป ครับ ก็คงจะเบิ่งกันไปนะครับ เพราะว่าเป็นตำแหน่งของสูงได้ ครับ เป็นตำแหน่งของสูงนะครับ เพราะว่าไฟ
300 ไปเจ้าเป็นลั่นเพชร ขอทีมงานพ่อผู้ใหญ่สายจ๊วด จบ โชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป ที่นี่เลย การเดินทางเยี่ยม ราคากะต่ำ กับบั้งไฟที่คอบ่ยากเด้อท่านเด้อ หยุดจะเลยนะ
ห้วยขะยุงยุคใหม่นะครับ ห้วยขะยุงยุคใหม่